สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Subaru XV ค่ะ วันนี้เข้ามาอัปเกรดเป็นในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อม Kick Sensor เดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ตามมาชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย สายไฟนะคะเราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ นี่ลูกค้าจะได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีสวิตช์สามารถสั่งปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ก็ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เปิดเดิมนะคะที่ด้านหลังค่ะ แค่กดแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะเป็นในส่วนตัวรีโมทนะคะ ก็จะสามารถใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยค่ะ อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็มี safety ค่ะ เป็นระบบกันหนีบด้วยนี่เห็นไหมคะ ใช้งานปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวปิดให้ดูอีกครั้งค่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของตัว Kick Sensor ตำแหน่งอยู่ฝั่งนี้เลย สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดได้เลยนี่แม่นยำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองสั่งปิดให้ดูด้วยนะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากติดตั้งในส่วนตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ